ก็สวัสดีครับก็กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลับแฟนที่ติดตามรับเชียร์รับชมที่มีจังหวัดทั้งหลายนะครับเนาะ แล้วก็ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลับแฟนที่ยังบ่ทันได้ติดตามรับเชียร์รับชมก็ดีพร้อมเนาะครับเนาะก็คันชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์คันมักก็กดติดตามให้แน่ก็ดีเนาะครับเนาะก็ พบกับผมอีก
starบ้านนอกMV channel
ช่วงเช้าๆนะครับกับบรรยากาศช่วงเช้าๆที่หลายคนหลายครอบครัวก็ได้ออกไปทำมาหากินได้ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกับหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่เนาะว่าบ่ว่าสิเป็นรับผิดชอบต่อพ่อแม่หรือลูกเต้าหน้าที่การบ้านการเรือนเราก็ดีเนาะครับเนาะก็ มื้อนี้ก็ผมก็สินำเสนอ การ หาอยู่หากินของ บรรดาสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ว่ากลางคืนก็ออกมาทำมาหากินแล้วก็ตอนเช้าก็อพยพกลับถิ่นฐานกลับไป พักผ่อนอาศัยที่หลับอยู่หลับนอนกับบรรยากาศรอบด้านที่ ล้อมรอบไปด้วย พืชพันธุ์หลายๆชนิดนะครับ ก็ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนี่ ไปเบิ่งกับ การอพยพ ลงที่พักอาศัยของสัตว์ชนิดนี้ สัตว์ชนิดที่ผมบอกนี่มันสิเป็นสัตว์ชนิดใดก็ติดตามรับเชียร์รับชมกันได้ตามผมไปเลยครับผม
วิถีชีวิต
การเดินทัพที่น่าทึ่ง
ของพวก ปลวก
ของเจ้าปลวก มาเมืองกันเด้อครับพี่น้อง ไปใส่กันครับ ไปใส่กัน หลายครับ โอ้ โหใหญ่ ลงหูครับ
การเดินทัพที่น่าทึ่ง
เนาะ คนหลายนะครับ
ไปใส่กันครับ
ไปใส่กันครับ
โอ้
ผู้เจ็บก็เอาไปนำกันเด้อครับ
นะ
มีทหารองครักษ์ความ เพื่อนตัวอย่างนี้ครับปวกดำบ่ปวกดำบ่ครับ
ไปใส่กันเนาะ
พี่น้องก็บอกในเรื่องคันหูจักก็คอมเมนต์เข้ามาใน ให้ซองก็ได้เด้อพี่น้อง ตัวอย่างครับแปลกดีกันครับ เคยเห็นแต่ปวกกินบ้านครับปวกดำนั่นสิผมไม่เคยเห็นเงิน หลายเติบหลายเติบ คุณนะลงหูไป วิถีชีวิตของพวกปลวก ง่าย ลงไปเลยครับ ไป ลงไปเลย ความสวยงามนะครับพี่น้อง คนเก็บลงคู่ไปแล้ว เอิ้นโตอีหยังครับ โอ้เชอะ ใหญ่ครับพี่น้อง แล่นมาแล่นมา กองทัพปลวก หรือกองทัพมดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ไงครับ ไง ของไงนะ อันนี้มีสาระ หรือบ่มีสาระ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ถ่ายทำมาให้เบิ่ง มาโรงพยาบาลครับ มาโรงพยาบาล มาพ้อในสวนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เนี่ย กัดดุพร้อมนะครับ หวงถิ่นฐานเนาะ แบบเฮาอยู่ใกล้ๆ นี่กัดพร้อมเนาะ กัดเจ็บเจ็บตื่นเลย เอาเบิ่งกันไปก่อน เบิ่งกันไป เบิ่งวิถีชีวิตของเขาเนาะพี่น้องเนาะ การอยู่การกิน มันก็แปลกดีเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้พ้อกันง่ายๆ นะครับ กองทัพมันหลายๆ จังซี้ เขาเอิ้นว่าตัวหยังล่ะ ข้อยก็บ่จักกัน ตัวดำบ่ครับพี่น้องเนาะ มันหลายกว่านี้อยู่เด้ว่างั้น เออ เชื่อ หลายเติบ